โนสโคปีครับเขตสุขภาพที่สี่จังหวัด
โครงการที่เกิดจากความตั้งใจจริงดันคอยให้คำปรึกษาให้เกิดศูนย์ส่องกล้องเพื่อประชาชนในจังหวัดนครนายกและพื้นที่ใกล้เคียง การเล็งเห็นถึงปัญหามะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่สามารถป้องกันได้หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น
เสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศไทย และมีแนวโน้มพบมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มประชากรอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป
ประชาชนชาวจังหวัดนครนายกนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ที่เชิญผมมาเป็นเกียรตินะครับ ในเป็นประธานพิธีเปิดมหกรรมคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องคนเราจะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจคัดกรองทุกท่าน รวมถึงหน่วยงานและภาคีเครือแล้วโครงการนี้นะครับ ต้อง
ครับ สวัสดี
ทำให้เราสามารถลดอัตราการเสียชีวิตทางรวมถึงแพทย์นะครับเหลือประชาชนนะครับให้ประชาชนได้คัดกรองได้เยอะขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเลขก็ประมาณสามร้อยยี่สิบสามรายนะครับส่องกล้องแล้วเนี่ยทางอาจารย์ อาจารย์พุ่ม
แม่สวยหล่อกันทุกท่านครับทั้งสามท่าน
นะครับแล้วก็ปีนี้ทราบข่าวว่าทางโรตารี่ก็จะมีสิ่งดีๆให้กับโรงพยาบาลอีกนะครับ ก็ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านนายก สโมสรโรตารี่ของจังหวัดนครนายกมากๆนะครับ แล้วก็
สองหนึ่งตัดได้เลยครับและ มหกรรมคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องครับโคโลโนครับทั้งท่านผู้อำนวยการครับอาจารย์นายแพทย์กนกพจน์ครับหน่วยงานนะครับคณะกรรมการบริหารนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้ หลังจากถ่ายรูปของอสมเรียบร้อยแล้วนะครับทางคณะนะครับก็จะไปเยี่ยมชม
สบายใจเลยครับทำไมถึงสบายใจล่ะ อาจารย์ทำเร็วมากเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวเองในการส่องกล้องนะครับ ปกติ ที่อาจารย์ที่เรา อันนี้คือเรา เป็นศูนย์ส่องกล้องเดินทางไป
มันค้างเยอะเพราะว่ากล้องอ่ะมัน
โอ้บางทีคิดเรื่องเอาไว้